สถานีรถไฟเมือง Zermatt นะครับ Zermatt นะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆมาถึงแล้วนะครับ ก็ถ้าจะขึ้นไปดูยอดเขา Matterhorn นะครับ Matterhorn กอนาแกตนะครับ ก็คือนี่ออกจากสายรถไฟมานะครับ ตามเส้นทางสีเหลืองๆมาเลยนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปที่สายรถไฟสีเหลืองตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าบัตรมีบัตร Swiss Pass ก็สามารถลดได้นะครับ ค่าขึ้นเราต้องจ่ายเพิ่มประมาณอยู่ที่ 66 ฟรังก์นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลปี 2025 นะครับ ตั๋วรถไฟนะครับที่เซอร์แมทนะครับ ก็มาซื้อตั๋วนะครับใช้ Swiss Pass นะครับลดได้นะครับ นี่คือราคาตั๋วขึ้นนะครับ 66 ฟรังก์นะครับ
I'm looking on the
Oh, I agree.
Yeah.
กลางวันวันนี้นะครับ มีอะไรบ้าง ไข่ต้มข้าว แล้วก็น้ำพริก กับวิวยอดเขา Matterhorn ที่มี
หายไปแล้ว
มีเมฆบังไปแล้ว
我这好是不是？
มาเที่ยวยอดเขา Matterhorn นะครับ ก็เพื่อนๆดูดีๆด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาถ่ายรูปนะครับ บางทีเมฆก็บินมาเมฆก็มาบดบังยอดเขานะครับ ก็ต้องดูจังหวะให้ดีด้วยนะครับ แล้วก็เวลาใส่รองเท้านะครับ เพื่อนๆใส่รองเท้าที่เดินแล้วก็ให้มันจับพื้นได้ดีด้วยนะครับ อย่าให้ลื่นนะครับ เพราะว่าอย่างตอนหน้าที่มีหิมะลงเยอะๆนะครับ เราต้องเดินลุยหิมะนะครับ แล้วบางทีถ้าเราลื่นไปอย่างตรงนี้เป็นทางเดินนะครับ แล้วถ้าเราลื่นลงไปข้างล่างนะครับเราก็ตกเหวลงไปเลยนะครับ ดังนั้นเวลามาเที่ยวใส่รองเท้าที่มีพื้นรองเท้าดีๆด้วยนะครับ มีดอกเยอะๆด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเดินทางท่องเที่ยวก็เพื่อความปลอดภัยของเราเองด้วยนะครับ เวลาขึ้นมาบนยอดเขานะครับ อย่าลืมแว่นกันแดดด้วยนะครับ เพราะว่าหิมะเป็นสีขาวนะครับ แล้วพอมันมีแสงแดดนะครับ ก็จะทำให้แสบตาจ้ามากเลยนะครับ ก็อย่าลืมแว่นกันแดดด้วยเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ เวลาขึ้นมาบนยอดเขามาเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าครีมกันแดดนะครับ บางทีบนฟ้า เราขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ แดดจะแรงมากนะครับ ก็ทาครีมกันแดดให้ดีนะครับ จะได้ไม่เป็นฝ้าเป็นกระนะครับ ช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ
Ladies and gentlemen, in a few minutes we will arrive at Zermatt. Please have your ticket ready for the electronic turnstile. The Gornergrat Railway thanks you for traveling with us and bids you goodbye.
นาฬิกาที่เมืองเบิร์นนะครับ ก็อย่าลืมดูเวลาดีๆนะครับ ถ้ามาตอนประมาณเที่ยงนะครับ ก็จะมีตี 12 ครั้งนะครับ ถ้าหลังจากบ่ายหนึ่งไปแล้ว บ่ายหนึ่งก็ตีหนึ่งครั้ง บ่ายสองก็ตีสองครั้งนะครับ ดังนั้น 12 ครั้งตอนเที่ยงคือเวลาที่ดีที่สุดสำหรับมาดูนาฬิกาที่เมืองเบิร์นนะครับ
Ils ont vaincu la bataille à Novara, nord d'Italie. Ils ont aidé les Italiens à vaincre les Français. Ah, vous avez bien choisi midi, c'est bien parce que ça prend un peu de temps. Sie haben gut ausgesucht, 12 Uhr ist am besten, da dauert es am längsten, 1 Uhr ist nicht so gut. Jetzt kommt dann der Hahn ein zweites Mal. Le coq qui va chanter une deuxième fois. Die Sanduhr. Alors, il y a le jour pour passer. Alors, nous ici là-haut, il y a Chronos qui ouvre la bouche, le sceptre et le lion. Oh là, jetzt wird spannend. Kommen Sie ein bisschen näher. Ah ja, du bist ja, jetzt staunen, jetzt staunen, die Ruhe, die die haben, da kennt man.
ที่เมืองเบิร์นนะครับ หลังจากข้ามฝั่งจากย่านเมืองเก่าข้ามสะพานนะครับ มาดูหมีแล้วนะครับหมีอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงเวิ้งตรงนี้นะครับ ก็จะมีจุดถ่ายรูปของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับ นี่นะครับ ก็มานั่งถ่ายรูปได้นะครับ มาไม่ยากเลยนะครับ ข้ามสะพานมาหรือว่าจากสายรถไฟนั่งสาย 12 มานะครับ แล้วก็มาลงที่สวนหมีได้เลยนะครับ ฝั่งที่คนยืนมุงๆอยู่เขาจะเป็นดูหมีนะครับ แล้วก็เดินข้ามมานิดนึงนะครับ ก็จะเป็นมีร้านอาหารมีทางต่างระดับขึ้นบันไดมานะครับ แล้วก็มาถ่ายรูปกับท่านไอน์สไตน์นะครับ เดินทางโดยสารด้วยขนส่งมวลชนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สะดวกสบายมากเลยนะครับ สามารถใช้ Swiss Pass ที่ซื้อเป็นรายวันนะครับ แล้วก็สามารถต่อรถนะครับ อย่างเช่น อันนี้นะครับเป็นรถประจำทางนะครับ มาส่งที่สถานีรถกระเช้าขึ้นไปข้างบนนะครับฟูนิคูแลกนะครับ นี่นะครับเป็นสถานีฟูนิคูแลกนะครับ ก็เป็นสถานีเวอร์เว่นะครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ สุดสายที่มงเปเลอแคนนะครับ ก็เห็นลักษณะเป็นรถกระเช้าข้างๆนะครับ เราก็จะเข้าไปดูกันนะครับ ภายในตัวสถานีรถไฟ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่นักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้เป็นสำหรับผู้คนที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรถกระเช้าฟินิคูแลก็จะลงมานะครับ ลักษณะเป็นรถรางเลื่อนขึ้นไปข้างบนในพื้นที่ต่างระดับนะครับ เพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆทราบกันอยู่ว่าที่สวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นประเทศที่มีพื้นที่สูงมีภูเขาเยอะแยะนะครับ นี่นะครับความสูงข้างบน แต่เราไม่ต้องลำบากเดินยากอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราสามารถขึ้นทางได้ด้วยขนส่งมวลชนนะครับ จากรถประจำทางนะครับ แล้วก็มาต่อที่ฟินิคูแลได้เลยนะครับ จะมีเวลาบอกไว้นะครับอีกประมาณ 7 นาทีนะครับ รถจะมาถึงนะครับ เราก็สามารถรอได้ที่สถานีได้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นรางที่รถไฟกระเช้าจะลงมา
Mec, ce chien, il m'a envoyé dans l'eau. Il a dit, va te mouiller, je viens derrière toi. Je suis allée sauter. Et on est venu. Et lui, au début, il voulait pas nager, frère. C'est moi qui l'ai encouragé de nager. Lui, il voulait pas, mais. Oh! Sinon, il va faire le bordel.
กดเปิดปุ่มประตูนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะครับ ไม่มีคนเลยนะครับ เวลา ดูนะครับว่าจะไปลงสถานีไหนเราก็จะกดปุ่มนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่กดปุ่ม เขาก็จะไม่เปิดนะครับ เพราะว่าบางทีไม่มีผู้โดยสารนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมซื้อตั๋วด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีตั๋วก็จะต้องจ่ายประมาณค่าปรับประมาณ 100 ฟรังหรือประมาณ 4,000 บาทนะครับ ดังนั้นเห็นไม่มีคนแบบนี้ แล้วก็ไม่มีนายตรวจนะครับ แต่ว่าถ้าเขาจริงๆเขาก็สุ่มตรวจนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีซะเลยนะครับ บางทีก็อยู่ๆก็จะมีนายตรวจขึ้นมาตามสถานีต่างๆนะครับ เขาจะสุ่มตรวจนะครับ เราต้องซื้อตั๋วยังไงเราก็ต้องซื้อตั๋วนะครับ ถ้าไม่ซื้อตั๋วนะครับ โดนปรับแน่นอนนะครับ 100 ฟรังไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อแก้ตัวนะครับ อันนี้ถ้าหนาวเราก็สามารถปิดหน้าต่างได้นะครับ เดินทางโดยสารด้วยรถไฟที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เขาไม่ได้ห้ามที่จะนำอาหารขึ้นมารับประทานนะครับ แต่การที่เรานำอาหารขึ้นมารับประทานก็เลือกอาหารที่กลิ่นไม่แรงดีกว่านะครับ บางทีพวกผัดต่างๆ ข้าวที่เรามาทานนะครับ ก็กลิ่นมันก็จะแรงแล้วก็เกรงใจผู้โดยสารท่านอื่นๆที่อยู่ในขบวนดีกว่านะครับ ผมเห็นบางทีมีไกด์คนไทยนะครับ ก็ซื้อไก่มิโกมา แล้วก็มารับประทานที่บนรถไฟกินกันอร่อยอร่อยสนุกสนานเลยนะครับ จริงๆถ้ารถไฟที่ไปเมืองใหญ่ๆนะครับ เขาจะมีตู้เสบียง มีตู้ที่เป็นร้านอาหาร มีอาหารให้บริการนะครับ แต่ถ้านำมาขึ้นมาทานบนรถไฟแล้วก็อย่าเลือกที่มีกลิ่นแรงนะครับ บางทีข้าวผัดซีอิ๊วหรือว่าผัดหมูผัดไก่ จริงๆไม่ได้เป็นอาหารมีกลิ่นแรง แต่ว่าอยู่ในรถขบวนที่เป็นตู้ปรับอากาศนะครับ แล้วก็กลิ่นข้าว กินกับข้าวอะไรอย่างนี้ก็จะแรงนะครับ แนะนำให้ลงไปกินข้างล่างดีกว่านะครับ ที่สถานีรถไฟหรือว่าโต๊ะม้านั่งยาวใกล้ๆใต้ต้นไม้นะครับ อากาศกำลังดีก็ทานข้างล่างดีกว่าอย่าทานบนรถไฟเลยนะครับ เกรงใจผู้โดยสารท่านอื่นเขานะครับ อาหารที่ไม่มีกลิ่นแรงนะครับ อย่างเช่นพวกแซนด์วิชต่างๆ หรือว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นแซนด์วิชแผ่นบางๆนะครับ ก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับ หาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับ หรือว่าจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นครัวซองนะครับ ครัวซองแบบฝรั่งเศส ก็สามารถมากินได้บนรถไม่มีส่งกลิ่นนะครับ หรือว่าจะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ ก็ อาจจะปอกมาตั้งแต่ เตรียมตัวมาตั้งแต่ที่บ้านนะครับ หรือว่าตาม Airbnb อะไรอย่างนี้นะครับ ก็แพ็คมากินล้างให้สะอาดเรียบร้อยใส่ Tupperware มากินนะครับ ก็สามารถประหยัดไปได้แล้วก็ไม่ เสียเงิน เยอะมากสำหรับอาหารบนรถนะครับ แล้วก็ไม่ส่งกลิ่นนะครับ ช่วงนี้มีบลูเบอร์รี่นะครับ หรือว่า จะเป็น กีวีสีทองนะครับ อะโวคาโดนะครับอะโวคาโดราดกับ น้ำสลัดนะครับ ก็อร่อยนะครับ ใส่กล่อง Tupperware มากิน แล้วก็จะไม่มีกลิ่นนะครับ หรือว่าจะปอกเป็น มะม่วงนะครับ ช่วงนี้ก็มีมะม่วงอยู่ตลอดเวลานะครับ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ก็เป็นผลไม้ท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ไม่ส่งกลิ่นแรงนะครับ นี่นะครับ KitKat นะครับ KitKat เป็นเนยถั่วนะครับ ก็เอามากินได้นะครับ ก็เป็นการรับประทานอาหารใหม่ๆ บนรถไฟหมายถึงว่ามาเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ไปซูเปอร์ทานอาหารที่กลุ่มคนท้องถิ่นเขารับประทานกัน แล้วก็ไม่ส่งกลิ่นแรงรบกวนผู้โดยสารท่านอื่นบนรถด้วยนะครับ